ตัวอย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อบ้านพักเสียงอีสานนะคะบริษัทเสียงอีสานบ้านห้าห้าจำกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะก้าวใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะทำไมถึงบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมนี่มาพร้อมกับคุณเอจักรพรรดิค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คืออาจารย์เอจักรพรรดินั่นเองค่ะซึ่งอาจารย์เอจักรพรรดินะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าขอร่วมงานคุณแม่นกน้อยเนี่ยในฤดูกาลนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทำให้แฟนคลับหลายๆคนนี่เอะใจสงสัยกันยกใหญ่เลยค่ะว่ามาพบเจอเจอกันได้ยังไงแล้วทำไมอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยถึงได้มาขอร่วมงานทางวงแม่นกน้อยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาร่วมงานแบบใดนะคะมาร่วมแบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาจ้างทางคุณแม่นกน้อยหรือเปล่าหรือว่ามาทำอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะบอกว่าพร้อมมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นะคะครั้งนี้มีใครได้ดูผ่านไลฟ์สดไหมคะทางจินเองนะคะก็ได้ไปดูผ่านไลฟ์สดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรู้สึกว่าปลื้มปิติมากๆนะคะทางอาจารย์เอนะคะแล้วก็แม่นกน้อยนะคะได้ออกมาแถลงการแล้วนะคะพี่น้องคะผ่านไลฟ์สดนะคะเพจหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองค่ะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นะคะคืออะไรคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปรู้นะคะว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอมาสรุปไลฟ์นะคะที่คุณแม่นกน้อยกับอาจารย์เอเนี่ยได้คุยกันไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้ออกมาแถลงการผ่านไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะนี่นะคะบอกว่านี่เป็นอ่าสรุปนะคะ จากเพจหมอลำสตอรี่ค่ะเพิ่งโพสต์ลงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยบอกว่าเสียงอีสานในยุคเอจักรพรรดิอาจารย์เอเข้ามาในฐานะของหุ้นส่วนผ่านบริษัทเสียงอีสานห้าห้าห้าจำกัดค่ะส่วนตัวอาจารย์เอมีธุรกิจเยอะมากชอบเสียงอีสานและเติบโตมากับวงนี้แล้วก็ปรับผังเสียงอีสานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้ธุรกิจยืนยาวไม่กลัวจะซ้ำรอยเพราะชีวิตและเสียงอีสานล้มลุกมาโดยตลอดหากเสียงอีสานจะต่อยอดอะไรได้ไม่ได้กังวลอะไรเลยเป็นก้าวสำคัญของอาจารย์เอที่ตื่นเต้นและท้าทายมากเพราะในชีวิตทำสำเร็จมาหมดแล้วค่ะ เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าอะไรคือจุดอ่อนมันถึงจะสามารถต่อยอดไปได้นี่นะคะคุณผู้ชมเราจะพยายามสร้างคำว่าก้าวล้ำให้ก้าวล้ำทุกมิติให้ได้รวมถึงสปอนเซอร์ที่เข้ามาทุกคนจะไม่รู้สึกว่าเสียดายแม้แต่บาทเดียวตอนนี้จดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วซึ่งมันเป็นธุรกิจของผมและของแม่ไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะต้องตั้งวงใหม่มาสู้กับธุรกิจตัวเองค่ะ ผู้บริหารมีทั้งหมดสองคนคือผมและแม่ซึ่งแม่ก็ถนัดในสิ่งของแม่ผมก็ถนัดในสิ่งของผมซึ่งเราจะทำงานร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นการสรุปนะคะจากไลฟ์สดค่ะทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อาจารย์เอจักรพรรดินั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่างานนี้แฟนคลับลุ้นตามกันมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะบอลลูว่าอาจารย์เอนี่สิเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของแม่นกบอหรือว่ามาจ้างแม่นกในการแบบว่า ไปอ่าลองล้ำทำเพลงนะคะที่บริษัทนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นสรุปตามนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะที่อาจารย์เอได้ออกมากล่าวไว้ข้างต้นค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็ร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ หลายท่านมากๆค่ะ แสดงความยินดีกับแม่นกน้อยนะคะ ก็บอกว่า ต้องมีพระเอกนางเอกที่มีชื่อเสียงเข้ามาอยู่ในวงถึงจะเปรี้ยงนี่มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะแฟนคลับก็ยังบอกอีกว่ารักที่สุดจ้ายินดีด้วยนะคะเสียงอีสานอันนี้อันนี้จริงขอบคุณพี่เอเสียงอีสานมีจุดอ่อนเรื่องโซเชียลนะคะคุณผู้ชมบุคคลที่ตรงกับคนรุ่นใหม่ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้คณะอื่นก้าวนำเราต้องหานักร้องมาประดับที่มีชื่อเสียงหน้าหน้าให้อ้ายไหมมาลงทุนน้ำเนาะหรือมาเฉพาะกันยังดีนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะวงหมอลำต้องมีแบบสโมสรฟุตบอลครับรับรองอยู่ได้นาน พี่เอพูดว่าจะไม่มีการไปตั้งวงใหม่เพราะพี่เอเขามีธุรกิจและเขาไม่จำเป็นต้องตั้งวงใหม่มาแข่งกับบริษัทตัวเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชม โอ้โหทำให้แฟนคลับหลายท่านก็ยังตกใจอยู่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะทางคุณเอจักรพรรดิค่ะแล้วก็คุณแม่นกน้อยด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นข่าวดีเซอร์ไพรส์สำหรับวงการหมอลำเสียงอีสานจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะมีคนนึงนะคะมาเซอร์ไพรส์นะคะในการแถลงข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือคุณปอยฝ้ายมาลัยพรนั่นเองจะหวนกลับมาในวงการเสียงอีสานอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหแฟนคลับนี่ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นข่าวดีในการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมแหมเรียกได้ว่าทหารเก่ากับเข่าทัพนะคะพี่น้องค่ะทางคุณปอยฝ้ายเองก็ได้เอ่ยไว้อย่างนี้นะคะในไลฟ์บอกว่าทหารเก่ากับเข่าทัพแล้วนะคะพี่น้องค่ะโอ้โหแม่นกนี่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะทางวงเสียงอีสานเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ปังแน่นอนนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่แม่นกน้อยนะคะเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะพี่น้องค่ะซึ่งเหตุให้คุณแม่นกน้อยเนี่ยสูญเสียไปหลายอีดีค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้เหมือนคุณแม่นะคะจะได้กลับคืนมาเยอะกว่าเดิมอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นกน้อยค่ะเพราะว่าอย่างเช่นคุณเอจักรพรรดิที่พูดเนี่ยในไลฟ์นะคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าโตมากับวงเสียงอีสานซึ่งมันไม่เกินจริงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างจินเองเนี่ยก็โตมากับวงเสียงอีสานค่ะคุณผู้ชมค่ะมันไม่แปลกเลยนะคะที่เฮาสิสนับสนุนวงที่เฮามักวงที่เราชอบนะคะคุณผู้ชมค่ะมันไม่แปลกเลยจริงๆแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะกับคุณแม่นกน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะดีใจน้ำอีหลีค่ะก็คือได้ทางคุณเอจักรพรรดิมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็แถมยังได้คุณปอยฝ้ายมาลัยพรกลับมาสู่วงอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะก็คือแบบยินดีคูณสองเลยนะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยนะคะสำหรับวงการหมอลำค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมคุณเอจักรพรรดิเนี่ยอยากทำวงแล้วก็ไม่ไปตั้งวงใหม่ทำไมมาเอาวงเก่าแก่ของแม่นกเสียงอีสานไปทำนะคะอันนี้กะถ้าผู้ใดว่าท่านได้ไปฟังไลฟ์นะคะ สามารถย้อนไปฟังไลฟ์ได้เลยนะคะ ซึ่งคุณเอจักรพรรดิเนี่ยก็ได้บอกไว้ข้างต้นแล้วว่าทำกับแม่ดีกว่านะคะ ก็คือแม่กับมีหน้าที่ของแม่ไปผมกับมีหน้าที่ของผมไปนะคะ ก็คือทำคนละหน้าที่อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่อยากสนับสนุนวงเสียงอีสาน เพราะว่าตัวเองก็รักและก็ชื่นชอบวงเสียงอีสาน ซึ่งโตมากับ ซึ่งใหญ่มากับวงเสียงอีสานนะคะพี่น้องคะเราก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนวงเสียงอีสานนะคะพี่น้องคะก็เลยแบบว่าทำไมจะต้องไปตั้งวงใหม่นะคะก็คืออยู่กับแม่นกน้อยเลยนะคะ พี่น้องคะ ก็คือถ้ามาเฮ็ดงานร่วมกันนะคะ ทางคุณเอจักรพรรดิเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าก็ก็จะทำให้มันออกมามีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ก็คือเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุด ให้มันยิ่งใหญ่อลังการค่ะกว่าเก่านะคะพี่น้องค่ะโอ้โหบอกเลยว่าแม่นกเนี่ยก็คือดีใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลังจากที่แม่นกนะคะเกิดผลกระทบหลายเรื่องนะคะแต่พอหลังจากนั้นนะคะ ก็มีหลาย ๆ วงนะคะ เข้ามาอุ้มมือช่วยนะคะ แม่นกนะคะพี่น้องคะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะ ก็เป็นคุณเอจักรพรรดิค่ะที่เขามาเป็นหุ้นส่วนของแม่นกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าอ่าเก่งมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับแม่นกน้อยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งอีหลีค่ะ อายุปานนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ก็ยังสู้ไม่ถอยเพื่อลูกๆในวงเป็นร้อยชีวิตค่ะ คุณผู้ชมค่ะแหมต้องยกใจให้คุณแม่นกน้อยจริง ๆ เลยนะคะ งานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะคุณเอจักรพรรดิกับคุณแม่นกน้อยนะคะ บริหารร่วมกันค่ะ คุณผู้ชม หวังว่าครั้งนี้นะคะ วงเสียงอีสานจะกลับมารุ่งเรืองอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็รอติดตามกันต่อไป แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจทางวงเสียงอีสานแม่นกน้อยด้วยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ฝากติดตามผลงานของคุณแม่นกน้อยด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนมือนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ